สวัสดีค่ะ และแล้วนะคะก็มาถึงช่วงบทเพลงสุดท้ายนะคะ บทเพลงพระราชนิพนธ์เพลงสุดท้ายของพวกเราในค่ำคืนนี้นะคะ บทเพลงต่อไปนี้นะคะมีชื่อว่าเพลงชะตาชีวิตนะคะ ประพันธ์เนื้อร้องภาษาไทยโดยศาสตราจารย์ดรประเสริฐ ณ นครนะคะ ส่วนเนื้อร้องภาษาอังกฤษนะคะ มีชื่อว่า เอช เอ็ม Blue หรือ Hungry Man's Blue นะคะ ประพันธ์เนื้อร้องโดยพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าจักรพันธ์เพ็ญศิริค่ะ หลังจากบทเพลงนี้นะคะ พวกเราก็ขอนำวงดนตรีของพวกเราลาทุกท่านไปก่อน เชิญรับฟังได้เลยค่ะ
ได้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 งั้นหนึ่งสองสามงั้นลวนลวนลวนรัวช็อตลวนลวนลวนรัวช็อตอ่าเอาวิ
นกน้อยคอยบินมาเดียวดาย คิดคิดไม่ไหวกังวลให้มนหรือใจมอง ขาดยามีร้อยคนสนิทคู่เคียงครอง ลงไหลไม้ปรองคนปราณี ขาดเรือนแหล่งพักพังนักนอนขาดญาติบิดาและน้องพี่บาปกรรมบุญมีจึงทนระทม ท้องฟ้าใสอันตะวันเลือน แสงลับนับวันจะเตือนให้ใจต้องคืนคง หากอย่าลงฟ้าคงยิ่งมืดยิ่งร้องร้อง ชีวิตระทมเมื่อเรามา จวบจันทร์จำฟ้านับภาพลงเฝ้ามองให้เดือนชุบวิญญาณสักวันบุญมาชะตาก็เปลี่ยน We got the hungry man's blues. You will be hungry too if you eat this bed. Don't you think that hunger sick in this bread? We got the hungry man's blues. You eat an hour of you. We like to eat with you too. That's why we got the H M blue. ท้องฟ้าสายันตะวันเลือน แสงลับนับวันจะเตือนให้ใจต้องคืนคง หากยังหลงฟ้าคงยังมืดยังตรงตรง ชีวิตเราจงบรมา จบจันทร์จำฟ้านภาพงเฝ้ามองให้เดือนชุบเป็นยาสักวันบุญมาชะตาคงดี ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้ต้องบอกว่าเด็กสมัยนี้เขาเสียงดีกันมาก ๆ เลยทีเดียวนะคะ
เก่งมากเลยนะฮะน้องๆ
แล้วแล้วแล้วเป็นเด็กเด็กรุ่นใหม่ที่มีหัวใจรักในงานพระราชนิพนธ์นะคะ ซึ่งเป็นบท